ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้า ภาคช่วยเหลือจือเหยียน ตอนที่ 444 รีบหนีขณะสถานการณ์ของเกาะมังกรบุรพานั้นเกิดการเปลี่ยนแปลง ราชาแห่งเกาะประจิมก็ทำการวิ่งหนีก่อนเพื่อน ส่วนทางด้านราชาแห่งเกาะทักษิณพอเห็นแบบนั้น เขาก็รีบสะกดความเจ็บปวดจากการที่แขนโดนตัดไป แล้วก็หนีไปเช่นเดียวกัน ผู้คิดคดทรยศ กระบี่ฆ่ามังกรประหาร จื้อเหยียนมองดูสองคนที่กำลังวิ่งหนีนั้น พร้อมกับค่อยๆง้างกระบี่ขึ้นมา แล้วฟันออกไปยังราชามังกรประจิมหนึ่งกระบี่นี้คล้ายมีคลื่นพลังน่ากลัวพุ่งทะยานออกไป และจังหวะที่กระบี่ตวัด ราชามังกรประจิมก็รู้สึกได้เหมือนกัน ตอนนี้เขาหวาดกลัวมาก หนึ่งเสียงคำรามออกจากปาก รำตัวท่อนแขนครึ่งหนึ่งของร่างนั้น มีเกล็ดมังกรผุดขึ้นมา เกล็ดมังกรเหล่านี้ สะท้อนความแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก แต่ทว่าเกราะป้องกันที่แลดูแข็งแกร่ง หลังหนึ่งรอบหายใจกลับแตกทลายไปคลื่นพลังที่แผ่พุ่งมาจากกระบี่ฆ่ามังกร แทงทะลุขั้วมิติ เชือดเฉือนบนล่างเขาเหมือนกับเต้าหู้คลื่นพลังนั้นตัดผ่านออกไป ราชาแห่งเกาะมังกรประจิม ก็มีเลือดสดๆไหลลงมา เขาค่อยๆก้มลงมองพบว่าบริเวณตั้งแต่หัวไหล่ลงไปถึงเอวนั้นกลับปรากฏรอยตัดขนาดใหญ่ทำให้เกล็ดที่แข็งแกร่งเองก็ยังมีรอยตัด หลังจากนั้นค่อยๆเลื่อนออก เลือดก็ไหลลงมา หลังจากนั้นก็เห็นอวัยวะภายในหนึ่งกระบี่ราชันประจิมเจ็ดสาหัส พานุภาพแห่งกระบี่ฆ่ามังกร ควรค่าคำว่าอายาสิทธิ์สูงสุดของชนเผ่ามังกร เสียงโหยหวนของราชามังกรประจิมนั้น ดังสะท้อนไปทั่วบริเวณ ตอนนี้สติสัมปชัญญะของเขาแทบจะถูกรบเรือนออกไป ราชามังกรทักษิณพอเห็นแบบนั้นก็เกิดความกลัวขึ้นมาเหมือนกัน เขาถึงขนาดที่ว่าเนื้อตัวเย็นไปหมด เขาเองก็ไม่มีความสามารถไปช่วยใครทั้งสิ้น พานุภาพของกระบี่ฆ่ามังกรนั้น แทบจะฆ่าเขาตาย เซียวเหยียนเห็นแบบนั้นก็ถึงกับตกตะลึง ตกใจมาก พลังป้องกันของสามราชามังกร นับว่าแข็งแกร่งเป็นอันดับต้นๆ เขาพิสูจน์มากับตัวเองแล้ว บัวเพลิงที่เปลี่ยนพลังทำลายล้าง ยังทำได้แค่สร้างอาการบาดเจ็บให้สามคนนั้น ทว่าจือเหยียนเพียงตวัดกระบี่ ก็ทำให้สองคนนั้น ต้องเสียอวัยวะบางส่วนออกไป หนีเร็ว ราชามังกรทักษิณเห็นแบบนั้นตะโกนออกมา ราชามังกรประจิมก็รู้ดี ก็รีบฝืนร่างกายที่เจ็บหนักนั้น พร้อมกับกดบาดแผลไว้ ใช้ปายุทธพุ่งออกไป เบื้องหน้าเสี่ยวเหยียนจื้อเหยียนเองก็ก้าวไปหมอทั้งสองคนนั้นกระบี่ฆ่ามังกรก็ถูกยกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง กระบี่ฆ่ามังกรที่กำลังเผาผลาญพลังชีวิตของจื้อเหยียนเสี่ยวเหยียนเห็นแบบนี้ก็รู้ว่าจื้อเหยียนต้องจ่ายอะไรออกไปเพื่อใช้พลังระดับนี้เจ้าจะประหารไม่เว้นเช่นนั้นเราราชาขอสู้ตาย พอเห็นจื้อเหยียนนั้นเตรียมตัวจะตวัดกระบี่อีกรอบราชามังกรประจิมและทักษิณนั้นก็ปลดปล่อยกลิ่นอายมรณะออกมา ตอนนี้พวกเขาเจ็บหนักหนึ่งกระบี่นั้นถ้าฟาดลงมาตายแน่และบทเรียนเมื่อครู่พวกเขายังรู้อีกว่าพวกเขาไม่สามารถหนีรอดจากกระบี่ฆ่ามังกรได้ตอนนี้พวกเขาเริ่มเสียสติ ระฆังพญามังกรเลือดสีทองนั้นกลายสภาพเป็นระฆังยักษ์สีทองหลายพันฟุตปกป้องร่างกายพวกเขาเอาไว้ ระฆังพอสร้างเสร็จก็ปะทะกับพลังกระบี่ของจื้อเหยียนดังสนั่นหวั่นไหวหนึ่งเสียงนั้นทำให้ระฆังยักษ์สีทองสั่นกระเพื่อมรุนแรงดามได้แตกออกด้วยความสยองขวัญของราชามังกร ระฆังยักษ์สีทองพังทลายไปกระทบถึงราชามังกรทั้งสองที่อยู่ด้านในตอนนี้ข้างหนึ่งของพวกเขาเลื่อนลอยชั่วไม่กี่นาทีสองราชากลายเป็นราชาขาด้วนไปแล้ว คู่ทรยศไหนเลยคู่ควรสำแดงพลังแห่งพญามังกร มองดูสองคนนั้นที่เกือบจะตาย จือเหยียนกับขุดยิ้มพร้อมเตรียมตัวจะฟาดออกไปอีกหนึ่งกระบี่หนึ่งกระบี่นี้กลับไม่สามารถตวัดออกแบบสุดแรงได้เพราะเนื่องจากจือเหยียนง้างได้แค่ครึ่งทางสุดท้ายก็กากเลือดออกมาหน้านางตอนนี้บ่งบอกว่าน่าจะสูญเสียพลังไปพอสมควร แต่ถึงแม้กระบี่นี้จะไม่ได้ฟาดออกไปแบบสุดกำลัง แต่เนื่องจากพละกำลังยังคงมีอยู่และสองราชามังกรเองก็บาดเจ็บสาหัสพวกเขาก็ทำได้เพียงแค่มองดูพลังกระบี่นั้นมาหาตนเองแต่ทว่าจังหวะที่ทั้งคู่นั้นกำลังจะถูกฟัน กลับพบว่าราชามังกรอุดรที่นิ่งอยู่ตลอดนั้นเข้ามาช่วยพวกเขาพร้อมกากเลือดสีทองออกมาหลังจากนั้นก็หายไปจากขั้วมิติแห่งนี้ เงาคนสายนั้นหายไปแล้วทิศทางที่หลบหนีก็มีเสียงกรีดร้องดังตลอดเวลาชัดเจนว่าพวกเขาหลบไม่พ้นการไล่ล่าสังหารของคลื่นพลังนั้น ราชามังกรทั้งสามแพ้แล้วพอเห็นว่าราชาทั้งสามนั้นหนีไปแล้วพวกเสียนมั่วเองที่อยู่ในเกาะมังกรบุรพาก็เริ่มเกิดความกลัวหลังจากนั้นพวกเขาก็แยกย้ายกันหนีกับเหล่าบรรดาผู้อาวุโสอีก3เกาะถ้ายังอยู่ต่อไปเท่ากับว่าพวกเขาหาที่ตาย กระบี่ที่น่ากลัวนักเสี่ยวเหยียนมองดูเงาหลังสามราชานั้นก่อนจะพูดออกมากระบี่ของจื้อเหยียนนี้ช่างน่ากลัวจริงๆจื้อเหยียนนั้นไม่ได้ไล่ตามสามราชามังกรไปเพียงจับจ้องไปยังทางพวกเขาหลังจากนั้นกระบี่ฆ่ามังกรก็หายไปหลังจากกระบี่หายไปแล้วทางจื้อเหยียนเองก็หงายท้องพร้อมกับความเหนื่อยล้าพอเห็นแบบนี้เสี่ยวเหยียนก็เป็นห่วงมากก็รีบเข้าไปประคองร่างนางไว้ อดปวดใจไม่ได้เมื่อเห็นใบหน้าซีดเซียวของนาง ดูท่าการสำแดงกระบี่ฆ่ามังกรจะเผาผลาญพลังไปไม่น้อยนำซ้ำสิ่งที่สูญเสียไม่ใช่แค่ปานยุทธอย่างเดียวด้วย ข้าไม่เป็นไรจือเหยียนในอ้อมกอดเซียวเหยียนนั้นฝืนพูดขึ้นมา พอได้ยินแบบนั้นเซียวเหยียนกลับส่ายหน้าพร้อมกับอุ้มจือเหยียนไว้หลังจากนั้นก็เดินออกไปในกายเขาบอบช้ำเหมือนกันหากไม่ได้พลังสายโลหิตที่ส่งออกมาจากหัวใจช่วยซ่อมแซมเส้นลมปราณที่รับบาดเจ็บเกรงว่าตอนนี้เขาคงกระดิกตัวไม่ได้กลายเป็นคนพิการไปแล้ว แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นตอนนี้เสี่ยวเหยียนก็ใกล้จะหมดพลังเต็มทีอาการบาดเจ็บที่ได้รับจากการต่อสู้แบบ1 ต่อ 3ทำให้เขาเองก็สาหัสเหมือนกันกินนี่ก่อนเม็ดโอสถที่เจ้าชอบที่สุดเสี่ยวเหยียนนำขวดโอสถออกมาหลังจากนั้นก็เทโอสถมอบให้กับจือเหยียนยังเห็นข้าเป็นเด็กน้อยอีกหรือ ได้ยินน้ำเสียงหยอกล้อเสี่ยวเหยียนจือเหยียนกับค้อนไปทีหนึ่งพร้อมกับหยิบโอสถหลายเม็ดยัดใส่ปากทุกวันนี้นางกินโอสถได้ท่าทีเรียบร้อย ไม่เหมือนตอนเด็กที่สวาปามทุกอย่างที่ขวางหน้าพญามังกรพวกผู้อาวุโสใหญ่ของเกาะมังกรบุรพาก็ปรากฏเบื้องหน้าจือเหยียนด้วยความเคารพแต่พอเห็นทั้งสองคนเขาเองก็รู้จักกาลเทศะจึงทำการก้มหัวลงไปผู้อาวุโสใหญ่เกาะมังกรบุรพาปลอดภัยแล้วใช่ไหม เห็นผู้อาวุโสใหญ่เหล่านั้นจือเหยียนเองก็แก้มแดงพร้อมกับพยายามจะออกจากแขนเสี่ยวเหยียนและถามขึ้นมา เรียนพญามังกรในเกาะสงบเรียบร้อยแล้วคนของสามเกาะมังกรนั้นหลบหนีไปหมดแล้วแต่ยังมีอีกไม่น้อยตัดสินใจอยู่บนเกาะมังกรบุรพาต่อไปผู้อาวุโสใหญ่รายงานอย่างนอบน้อมคนที่อยู่ที่นั่นส่วนใหญ่เป็นคนของสามเกาะมังกรที่สวามิภักดิ์ต่อพญามังกรได้รับพวกเขาไว้ก่อนชั่วคราวแต่จับตาดูให้ดีอาจเป็นสายสอดแนมของสามเกาะนั้นก็ได้จือเหยียนพูดขึ้น รับบัญชาแล้วราชามังกรทั้งสามจะให้ทำอย่างไร ผู้อาวุโสใหญ่ถามขึ้นมาเนื่องจากสามราชานั้นยังไม่ตายการรวมแผ่นดินก็ยากเหมือนเดิม ราชามังกรประจิมกับทักษิณถูกฆ่าตัดมือตัดเท้าไปแล้ว ต่อให้กลับมาหายดีพลังฝีมือก็ต้องลดลงมากลำพังแค่ราชามังกรอุดรคนเดียว ไม่สามารถทำการใหญ่ได้รอให้เกาะมังกรบุรพาฟื้นฟูเรียบร้อยคอยบุกโจมตีสามเกาะนั้นรวมแผ่นดินเป็นหนึ่งจือเหยียนพูดขึ้นต้องบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่านางมีสารีตหงมังกรเวลานางพูดจึงมีความน่าเกรงขามและความน่าเกรงขามนี้ต่อให้เป็นเสี่ยวเหยียนเองก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าเด็กน้อยจอมตะกะจอมโมโหคนนั้นพอโตมากลับมีนิสัยเปลี่ยนไปกลายเป็นคนเฉียบขาดเวลาสั่งการอะไร รับบัญชาพอได้ยินแบบนั้นผู้อาวุโสใหญ่ค่อยสบายใจรับคำอย่างพร้อมเพรียงจากนั้นก็ไม่กล้าอยู่ต่อพร้อมกับโค้งคำนับและกลับไปยังเกาะมังกรบุรพาจือเหยียนที่เพิ่งสำแดงกระบี่ฆ่ามังกรไปก็ทำให้พวกเขานั้นหวาดกลัวอยู่บ้างพอเห็นผู้อาวุโสใหญ่ไปแล้วจือเหยียนก็เบิร์นหน้ามาทางเสี่ยวเหยียน มีอะไร เฮ้ยพญามังกรหมวกใบนี้ช่างใหญ่เหลือเกินเซียวเหยียนพูดออกมาถ้าเปรียบจือเหยียนตอนนี้กับจือเหยียนที่เจอเมื่อก่อนนั้นเขาชอบจือเหยียนเมื่อก่อนมากกว่าไม่ได้วางท่าต่อหน้าเจ้าสักหน่อยยายต้องตัดพ้อแบบนั้นด้วย จือเหยียนพูดขึ้นหลังจากนั้นก็พูดต่อว่าเจ้าชอบแบบนี้ไม่ใช่หรือเมื่อก่อนข้าเห็นเจ้าจดจ้องบนร่างพี่ชายหลินบ่อยๆ แขกเซียวเหยียนถึงกับไอออกมาเหลวไหล พอได้ยินแบบนั้นเซียวเหยียนก็หน้าแดงรีบพูดขึ้นคิกคิกจือเหยียนกับหัวเราะชอบใจครั้งนี้ขอบใจมากหากไม่ได้เจ้าช่วยประวิงเวลาและทำร้ายสามราชามังกรได้รับบาดเจ็บกระบี่ฆ่ามังกรที่ยังไม่สมบูรณ์พร้อมของข้าคงไม่มีทางสำแดงพานุภาพได้ถึงระดับนี้ขอบใจกับไม่ต้องเพื่อเรื่องของเจ้าพักนี้ข้าวุ่นวายไม่น้อยเหมือนกัน เซียวเหยียนเองก็มองไปเพื่อขจัดปัญหายุ่งยากให้จือเหยียนเขาลงทุนไปไม่น้อยเหมือนกันเพื่อโน้มน้าวเผ่านาคีใต้พิภพทั้งยังดักซุ่มโจมตีเผ่าหงส์อสูรฟ้าและข่มขู่อีกฝ่ายจนอีกฝ่ายนั้นไม่กล้ามาช่วยเกาะมังกรทั้งสามจากนั้นก็มาช่วยจือเหยียนแม้กระทั่งเส้นลมปราณก็ฉีกขาดถ้าไม่ใช่กระดูกแข็งแกร่งเขาคงตายไปแล้ววันนี้ แน่นอนด้วยนิสัยเสี่ยวเหยียนย่อมไม่พูดถึงเรื่องเหล่านี้อยู่แล้วเขาเพียงโบกมือตั้งท่าเตรียมตัวกลับเกาะมังกรบุรพาไม่อยากพูดต่อแล้วความเจ็บปวดที่ได้รับก็ยังคงมีอยู่ นี่ก็หลายปีมาแล้วยังชอบอวดเก่งไม่หายช่วงนี้เจ้าอยู่พักรักษาตัวที่เกาะมังกรบุรพาไปก่อนแล้วกันขณะเสี่ยวเหยียนกำลังจะจากไปจือเหยียนกลับมาประคองเสี่ยวเหยียนเอาไว้พร้อมกับเส้นผมของนางนั้นปะมาโดนที่ใบหน้าของเสี่ยวเหยียนสร้างความชื่นบานในใจเป็นอย่างมากสงครามเกาะมังกรได้ปิดลงแล้วชัยชนะยิ่งใหญ่เป็นของเกาะมังกรบุรพา พานุภาพแห่งกระบี่ฆ่ามังกรหลังศึกรอบนี้ขุมกำลังของเกาะมังกรบุรพาจะหังกามากกว่าเดิม หันไปมองทางฝั่งของราชาทั้งสาม แน่นอนว่าปรากฏความตกต่ำขึ้นกระบี่ฆ่ามังกรเป็นสัญลักษณ์ของพญามังกรในอดีตที่ผ่านมานักรบจำนวนมากของสามเกาะล้วนไม่เชื่อถือว่าจือเหยียนนั้นเป็นพญามังกรตัวจริง แต่ตอนนี้ความสงสัยทั้งหมดได้หายไปแล้วภายใต้การประกาศศักดาของพญามังกรตัวจริง อานุภาพแห่งสายโลหิตนั้นทำให้เราปวงประชาของเกาะมังกรทั้งสามนั้นเลือกเป็นครั้งสุดท้ายนับจากนี้ไปสามเกาะนั้นจะต้องตั้งรับเกาะมังกรบุรพาไม่สามารถโจมตีพวกเขาได้แล้วทำได้เพียงรอวันโดนปราบปรามเท่านั้น แน่นอน19นั้นกลับใช้เวลาไม่ใช่น้อย หลังโจมตีสามราชาจนแตกพ่ายเกาะมังกรบุรพาตอนนี้ก็นับว่าเสียหายอยู่บ้างหลังเสร็จศึกสงครามมีเรื่องต้องทำมากมาย โดยเฉพาะตอนนี้บนเกาะมีคนมากขึ้น หลังจากเกาะมังกรบุรพานั้นวุ่นวายเสี่ยวเหยียนก็ประกาศออกมาว่าเขาจะทำการเก็บตัว เนื่องจากการบาดเจ็บนั้นสาหัสพอตัว เกือบจะทำให้ชีวิตของเขานั้นหายไปแล้ว ดังนั้นเขาต้องบำรุงรักษาอวัยวะภายในทั้งหมด เพื่อไม่ให้เกิดผลข้างเคียงในอนาคต และภายในห้องรับที่สงบ ควันกำยานก็ลอย เสี่ยวเหยียนก็นั่งขัดสมาธิ สองตาก็ปิดแน่น พลังงานมากมายก็ทะลักทลายเข้าสู่ร่างกาย ตั้งแต่เสี่ยวเหยียนเข้าห้องลับจนถึงตอนนี้ผ่านไป10 วัน ใน10 วันนี้อาการบอบช้ำภายในเริ่มเบาบางลง แต่เสี่ยวเหยียนกลับไม่มีท่าทีว่าจะตื่นขึ้นมา ร่างกายของเขาก็เหมือนกับศิลาก้อนหนึ่ง ที่อยู่ในท่าจำศีลไม่เคยขยับแม้แต่น้อย แต่หลายคนนั้นอาจไม่รู้ว่าภายนอกสงบ แต่ภายในนั้นไม่ได้สงบแม้แต่น้อย ในกายเสี่ยวเหยียน หัวใจที่เต้นแรง หลังการเต้นแต่ละครั้งจะมีเลือดสีแดงม่วงปรากฏออกมา ไหลไปทั่วหัวใจ ก่อนจะแยกย้าย8ทิศ กลายเป็นเลือดไปยังเส้นลมปราณกระดูกและกล้ามเนื้อรวมไปถึงอวัยวะอื่นๆ พลังนี้ไม่ได้มอบความเจ็บปวดแก่เสี่ยวเหยียนกลับเสมือนทำให้ร่างกายเสี่ยวเหยียนเกิดใหม่มากกว่า ส่วนที่ว่านี้เพราะเหตุใดจึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ เสี่ยวเหยียนเองก็ไม่รู้ เขารู้แค่ว่าสายโลหิตใหม่ที่เสี่ยวเกวียนหลอมประสานขึ้นมาและซ่อนเอาไว้ในหัวใจนั้น หลังเขาเก็บตัวได้ไม่นาน มันก็ไหลพุ่งออกมา แม้ค่อนข้างอ่อนแอ แต่กลับมาพร้อมด้วยคุณสมบัติแปลกประหลาด อาการบาดเจ็บก็หายสนิท ส่วนใหญ่นั้นเป็นผลมาจากเลือดสีแดงม่วงนั่นเอง ถึงแม้เขาจะไม่รู้ว่าทำไมน้ำเลือดสีแดงม่วง ปกติแล้วถึงสงบนิ่ง แต่ทำไมอยู่ๆก็เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาได้ แต่เขาเองก็ปล่อยให้มันไหลไปตามธรรมชาติ เพราะเขารู้ว่าน้ำเลือดนี้จะทำให้พลังฝีมือของเขาเพิ่มมากขึ้นทีละน้อย ความรู้สึกนั้นก็เหมือนกับน้ำเลือดสีแดงม่วงกำลังทำความสะอาดร่างกาย และทำให้ร่างกายแข็งแกร่งขึ้น และด้วยสาเหตุเหล่านี้เสี่ยวเหยียนก็เพียงแค่นั่งสมาธิ ปล่อยให้น้ำเลือดนั้นทำงานของตัวมันเอง แน่นอนหลังจากการชำระล้างชนิดนี้พลังฝีมือเสี่ยวเหยียนก็กำลังไต่ขึ้นอย่างช้าๆท่ามกลางการหลับลึก โอเคครับเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณครับ